หลังคาบ้านเลย
ออกออก
โอ้
มาแล้ว
ฝาบอกมาแล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเที่ยวที่สองเที่ยวกลับสายน้ำครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงครับสาวสวยสุภาพรพายโดยทีมงานจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีอยู่ร่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินลุงสุริยาครับทีมงานจากพรพระแก้วสิงห์บุรีเริ่มใส่เกียร์4ตีเกียร์5ปาเกียร์6กระดกไปเกียร์7แล้วว่าแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสาวสวยสุภาพรสาวสวยสุภาพรทีมงานจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีไล่กอดคอแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวก็รู้ว่าหน่วยนี้จะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือไม่ในเมื่อครั้งแรกในเมื่อเที่ยวแรกผลปรากฏว่าสุริยากินไปนิดน้อยไม่มากไม่น้อยแต่เที่ยวนี้ไม่แน่ซะแล้วไม่แน่ซะแล้วถ้าเด็กชุดนี้มันสู้กันมาสุริยากับสุริยาหอนพระแก้วกับหอนพระแก้วมีโอกาสเหนื่อยหอบแน่นอนเพราะชุดนี้ไม่ธรรมดาไอ้ขุนศึกนี่นะขุนศึกชุดนี้จ้วงยาวสาวลึกมาจ้วงยาวสาวลึกมามันไม่แน่เหมือนกันแล้วมันไม่แน่เหมือนกันแล้วในเมื่อสุภาพรในเมื่อสุภาพรเริ่มใจขึ้นมาเริ่มดีใจขึ้นมาเริ่มมีใจขึ้นมาเริ่มสู้แล้วมันสู้แล้วมันสู้แล้วระวังนะเว้
โอ้โหเราไว้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับในช่วงขณะนี้ลองดาวแดงลองดาวแดงไล่เบียดแล้วสาวสวยสุภาพรไล่เบียดไล่เบียดกับทางด้านลุงสุริยาลองดาวแดงกันเริ่มฉีกตัวเดียวมาแล้วลุงสุริยาไม่ยอมแล้วเอาเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายเองว่ากันสาวสวยจี้สาวสวยจี้เริ่มแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเริ่มแล้วเว้
ย
มาดูว่าเรือไม่ธรรมดาที่มีน้ำสกุลว่าจะแม่ประตูทองดวงนี้ดูล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีขาวเริ่มสับแหลงตีแหลงบอกว่าจะแสงจะขอเที่ยวสามจะขอเที่ยวสามแต่ไอ้หนุ่มติงหนังไอ้หนุ่มติงหนังรุ่งสุริยาไม่ยนไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เพราะว่าใช้ฝีพายจากพรพักแก้วตอนนี้เริ่มสับแหลงสับแหลงตีแหลงแสงนี้ตีแหลงแสงนี้แล้วพรพักว่ายังไงว่ายังไงทางด้านลุงสุริยาลุงสุริยาสับตีลุงสุริยาสับตีลุงสุริยาสับตีแล้วตอนนี้ทางด้านของสาวสวยสุภาพรสาวสวยสุภาพรกำลังจะแสงกำลังจะแสงว่าแล้วว่าแล้วสุภาพรก็จี้ขึ้นมาแล้ว
ย
ว่าแล้ว100 เมตรสุดท้ายดูที่ว่า100 เมตรสุดท้ายสาวสวยสุภาพรล่องน้ำแดงจะกอดคอจะกอดคอแซงน้ำไม่ได้ไหนเมื่อไอ้หนุ่มติงหนังครับร่องน้ำเงินยังหนีอยู่สาวสวยสุภาพรสาวสวย
สุริยา สุริยา
สาวสวย
สุริยา
สุภาพร
สาวสวย
สุภาพร
สุริยา
สุภาพร
สุริยา
สุภาพรสุภาพร
สุริยา สุริยา
พร
สุริยา
สุภาพร
สุริยา
โอ้โห เอาอีกแล้ว
โอ้ยอะไรจะเกิดมาแหไม่แน่ไม่นอน